นักกีฬาทั้งหมดทำความเคารพ เกมเริ่มแล้วบอวีนั้นได้ทักทายไปก่อนเข้าหรือไม่โอ้โห เกือบไปแล้ว บอวีในชุดสีแดง เอาเตะ เตะยาวขึ้นมาประตู นะคุณ มองหาเพื่อน ทุ่มให้เพื่อน อ้าวเบอร์เก้าแย่งมาได้เบอร์เก้าบอวีแย่งมาได้เบอร์เจ็ดวิ่งตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอ้าวเบอร์ นาคุณแสนไปแล้วนาคุณแสนลากไปแล้วลำเลียงมาแล้วถูกบอวีเบอร์สี่สกัดไม่ผ่านกองหลังของนาคุณแสนบอลยังคุกคิกอยู่ในแดน ไปแล้วนาคุณแสนวันนี้ มา ดีครับนาคุณแสนวันนี้ เบอร์เจ็ดไม่ได้บอล หลังนาคุณแสนแย่งไม่ได้ มาแล้ว แมนยู เจอกับทีมอบต <laughs> อ้าว เบอร์ห้าแมนยูเราไปได้บอลอยู่ครับ นะ อ้าว กรรมการดูกรรมการทั้งสองคนคุยกันแล้วนะครับเป็นลูกแฮนด์บอลก่อนนะครับ ยังนะครับ กรรมการดู วี อาร์ แล้วถ้า วี อาร์ แจ้งมาว่าแฮนด์บอลก่อนนะครับ ก็ ไม่ได้ประตูครับถูกรีบคืนไปนะครับ ไม่เป็นไรครับเบอร์เก้า บอวี เบอร์สี่ เบอร์สี่ฟันไดไม่ใช่นั่นเร็ว อ่า เอาตัดมาในสนามครับ เอา บอวีตัดได้ อะ ภาษากะเรียงอะไร บ้าขนาเปาะ เฮ้ยอันนั้นไม่ใช่อันนั้นพอดีเป๊ะ <laughs> เอาตัดมาประตูนาคุณแต่รับไว้ได้ เตะยาวเข้ามาติดแม็กควาย โอนาน่าย้ายไปแล้ว เอาเบอร์เจ็ดได้บอลเบอร์เจ็ดยิงเอาลูกนี้เข้าของจริงครับ ประตูนั้นล้มไม่ทันนะนาคุณแสนเอาบอลมาตั้ง แมนยูก็คือบอวีนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้ เบอร์สกัดได้โดยเบอร์ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเอ็ดของนาขุนแสน นาขุนแสนตามไปได้ กองหลังสาดยาวเข้ามา ปั๊บ พอดีเป๊ะ บาขันไม่ได้ แต่ยาวเข้ามาเหมือนกัน เอ้าบอลโดนหน้าไม่เป็นไร อ่าเราเนี่ยกรรมการป่าฟ้านะครับถูกเกี่ยวขาไว้เอาเล่นแล้วแล้วเล่นแล้วไม่ทันมองเรียบร้อยไหมตัดเจ๊เหรอไม่ทันเชื้อสายกะเหรี่ยงเยอะนะครับ ก็อาจจะพูดได้บ้าง กรรมการเป่าแล้วนะครับ นักเรียนนะครับ โดนหรือไม่โดนนักเรียนไม่ต้องหยุดเล่นนะครับถ้าไม่ได้ยินเสียงนกหวีด บางช็อตบางมุมกรรมการอาจไม่เห็นเห็นหรือว่าเห็นเป็นลูกได้เปรียบก็จะเลยยังไม่เป่านะครับ นะห้ามหยุดเล่น ถอยที่มือกรรมการลงอ่า จะเตะโดย กองหลังของ บอวี มองแล้ว โอ้โหข้ามคานไปนิดเดียวนาขุนแสนเอาบอลมาตั้ง เอาไปแล้วนาขุนแสนได้บอลมั่ง อ้าวเตะเบอร์กองหลังของบอวีเบอร์สาม อ้าวได้แย่งมาได้นาขุนแสนแย่งมาได้ไปแล้วเบอร์ยี่สิบแปดได้บอลอยู่เบอร์ยี่สิบแปด ลูกนี้กรรมการให้เป็นลูกฟาวล์ แย่แล้ว อ้าว เข้า ตัดมาในสนามครับอ้าวบอวี ถูกกองหลังของนาขุนแสน ยังไม่เป่า โอ้โหสไลด์กันมันเลยนะครับ กองหลังบอวี ยังอยู่ที่กองหลังของบอวีเบอร์ห้า ไปแล้วไปแล้วส่งให้เพื่อนโอ้โหส่งยัง นาขุนแสน เบอร์สามบอวีส่งให้เพื่อนเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดล็อกซ้ายล็อกขวายิง โอ้โห ว่าประตูบอวีก็จับแล้วก็เตะยาวเล่น นาขุนแสนสาดยาวเข้ามา บอวีก็สาดกลับไปสาดยาวเข้าไปอีกนี่ครับโอ๊ยโอ้ยว้าว รับปั๊บ เตะยาวเข้าไปอีก บอลสาดครับช่วงนี้เตะยาวโอ๊ยพลาด มาแล้วเบอร์บอลยังคุกคิกทั้งสองทีม อ้าว กองหลัง อยู่สาย A นะครับ เอ้ยสาย B A และ B A นี่หว่า เตะไปแล้วประตูรับไม่ได้ ก็ตำหลังทั้งสองทีมนะครับ มา แต่ความเป็นหัวใจนักกีฬานั้น ยังไม่ยอมนะครับ บอวีเตะยาวขึ้นมา ประตู ประตูเตะยาวเข้ามาอีก อ้าวเบอร์เจ็ดได้บอลแล้วเบอร์เจ็ดล็อกเข้าล็อกซ้ายล็อกซ้ายล็อกขวาอ้าวลูกนี้กรรมการให้นะครับถ้าล้ม ถ้าล้มนี่ยังไงก็ฟาวล์ครับ ฟังสัญญาณครับฟังสัญญาณถ้ามีกำแพงฟังสัญญาณ ไปไปตั้งกำแพงที่มือกรรมการลูก อ่า เบอร์สิบจะพิวผู้ปั่นฟรีคลิก เบอร์สิบมองแล้วใส่ก้อยไปหน่อยหนึ่งอีกทีหนึ่งสิโอ้โห นาคุณแสนทุ่มไปเบอร์ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดทำไงยี่สิบแปดถูกลุมอยู่ยี่สิบแปดถูกลุม ยี่สิบแปดนาคุณแสนส่งกลับคืนมาสามเจ็ด แล้วก็บอลออกบอลไปทุ่มทุ่มให้ หมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาหนึ่งแรก กรรมการให้สัญญาณ ไม่ค่อยดังเท่าไหร่ ก็ไม่ยอมไป อ้าวบอวีลากไปแล้ว บอวีประตูนาคุณแสนสกัดทิ้งออกไป เล่นกันสองคน เบอร์เก้าได้บอล อ้าวได้แล้วนาคุณแสนนั้นได้แล้วเบอร์สาม เอายิง เรียบร้อยโก โกโก นาคุณแสนได้ตีเสมอแล้วนะครับ นาคุณแสน ตีเสมอแล้วหนึ่งประตูต่อหนึ่ง บอวี ไปยาวขึ้นไป ให้ได้ เบอร์เจ็ดบอวียิง ประตูรับไม่ได้ประตูเตะยาว เบอร์สามแย่งบอลอยู่ บอลยังคุกคิกมง ไปแล้วบอวี เป็นลูก เตะฟรีคิกของบอวี ไปข้ามหัวปั๊บปั๊บเอ้ยยังไง กองหลัง เตะขึ้นไปไม่พ้น นาคุณแสน เบอร์สิบ แย่งอยู่กับเบอร์สามสิบสาม เบอร์สิบยังไปอยู่กรรมการไม่ว่าอะไรไปต่อ เบอร์สิบ เบอร์สาม เบอร์สามมาบอลมาได้เบอร์สามเดี๋ยวสกิดให้เพื่อนไปข้างหน้า กรรมการไม่ว่าอะไร นาขุนแสนเบอร์สามเจ็ด ส่งให้เพื่อน ยิง บอลออกไป เรียกเพื่อนแล้ว มง เอาเบอร์สามได้บอลแล้ว ยังไม่ได้ บอลกูคิกนะครับผัดกันลุกผัดกันรับเบอร์ยี่สิบแปดลำเลียงบอลขึ้นไป กองหลังโบวีนั้นแย่งมาได้เบอร์สิบ ส่งมาให้เพื่อน ยังตัดไปได้อีก บอวี บอกเพื่อนมาเอาบอล ไปแล้วยังไปได้อยู่โอ้โหไม่มีใคร
เบอร์สามอ่ะสวย
ยังถูกคิกอยู่ ตรงให้เบอร์สิบ
เบอร์สาม โอ้ยปั้นปั้นปั้น
อ้าวฟาวนะครับ
คนละตัวเลย บังคนละตัวเลย
บอกเบอร์สิบไปให้เพื่อนโอ้โห ปั่นให้เบอร์สามเบอร์สามได้บอลไหม ไปแล้วส่งคืนให้เพื่อน เบอร์สามแย่งมาได้เบอร์เจ็ดยิงเรียบร้อย
ก็เบอร์เจ็ดไว้ถ้ายิงคนนี้ทายากอ่ะ ทายากอ่ะ
คู่ต่อไปนะครับเตรียมตัวเลยนะครับ อ้าวตัดมาบอลวีได้บอล บอลวีใช้ไหล่กระแทก เป็นลูกเตะมุม ระหว่าง บ้านห้วยผากกับตะโกปิดทอง
เบอร์สามมาแล้ว
บอลวียังได้อยู่ ยังทัน เบอร์สามบอลวี กับบอลลั่นไป
ไอเลียตัวโดด
นาขุนแสนยังช่วยกันดีนะครับไปถึงเขต หน้าประตูของบอวีแต่บอวีนั้นก็สกัดขึ้นมาได้
ดูเบอร์เจ็ดเลย แม่ควายดมขี้เฮ้ยบอลเจ็ดอ่ะบอลเจ็ดบอลเจ็ด รับโดลี่นี่โดรับ ไปกันเลยมะ เฮ้ย ดักเจอดัก ลงล่างหน่อยเด้ลงล่างหน่อย เบาเข้าเลยเข้าเลยเบียกยิงขึ้นไป
ตัดเข้ามาในสนามนะครับ เอาอัดกันเอง กรรมการไม่ว่าอะไร
เจ็ดเบา ไอ้ไอ้เขา
เจ็บนะครับเจ็บ เอาลงนี้
ประตูมันต้องใช้มือ
มีประตูเราไม่ได้
เอาแล้วบอลไม่ได้บ้า
ผัดกันลุกผัดกันรับทั้งสองของทีม
บอลวิ่งตามบอลมั่งบอลเดี๋ยวไปเลยยิง
ดูจับบอลหลุดมือเตะบอลทิ้งไปก่อน
เดี๋ยวเราจะมาซ้อม
เข้าเลยบอล
ซ้อมกับพวกอะคาเดมี่นี่แหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเบอร์เจ็ดได้บอลหน้าเขตประตู นาคุณแสน ยังยังยัง โอ้โห นาคุณแสนนั้นเยอะแยะไปหมด
กลับเลยไม่มีอะไร ดูบอลก็ได้ ดี วิ่งดี แต่มันนี่ นิสัยมันยังไม่ค่อยดี
ต้องเดิน
เล่นดีต้องนิสัยดีด้วย
อ้าว เดินหน้า
นายเหวี่ยง
มีผู้เล่นบาดเจ็บ
บอกคนตกเลย ไปยืนแถวแถว ทุกคนทำความเคารพขอบคุณครับ กัปตันทุกคนนะ
โอเคครับล้างหน้าหายแล้ว
แล้วก็เดินไปหวัดดีไปดูไปดูหน้าหวัดดีหน้าคนเป็นก็เดินมาหวัดดี ดูนะ ที่ขึ้นอยู่ที่ให้ เดี๋ยวหาให้ มีที่บ้านมี แม่ซื้อมาให้สิ เอาไปเลยต้องซ้อม สตาร์ท
นาคุณแสน
ใครไม่มี
นาคุณแสนได้บอลไปแล้วเบอร์สามสามยิง
โอ้โห
เกือบเข้า อ้าวยกขาสูง
แม่ลงไปเตะได้แทนแล้ว
เกือบเข้าคางเลยเมื่อกี้ บอวีได้เตะบอวี เตะได้เบอร์สิบเจ้าเดิม
ไม่ผิดผมใครไม่ผิด
โอ้โหปัดออกมาได้
เยี่ยมมาก
ชนไว้ยกชนไว้ชนไว้โอเค
โอ้โหโอ้โห เดินข้าม
เอ้ย
ไฟไฟ
อ้าวหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาหลัง นักกีฬาทั้งสองทีมนะครับไปที่กลางสนามครับ นักกีฬาทั้งหมดทำความเคารพ โอเคครับสัมผัสไม้สัมผัสมือ ขอโทษกัน
ไป นู่น ไปตามนู่น เก่งมาก